ฝั่งนู้นเสื้อเหลืองนะครับเป็นเจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับได้เหลี่ยมเข่าล้วนนะครับ เสิร์ฟเข่าข้ามเข่านะครับ นี่แหละครับเป็นหนุ่มเซเว่นนะครับที่ เอาเปิดหนึ่งสองเอาเข่าไปเอาเจ้าเอยังเปิดได้อยู่เอาวิ่ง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 เอาเข่ามาเอาหนึ่งสองเอาเข่ากระทืบเอาเจ้าเอยังได้อยู่เอาแล้วเข่าเจอเข่าปักเข้าให้เรียบร้อย โอ้โหนะครับ เอาเจ้าเอเปิดหนึ่งยกสองเอาเข่ากลับหลังเอาสุ่มเซเว่นยังได้อยู่โอ้โหนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกเข่าไปเอาเข่าก็เอาแล้วเจ้าเอยังได้อยู่เอาเจ้าเอเข่ากลับหลังมาเรียบร้อยโอ้โหนะครับ ทันกันทั้งสองคนนะครับ นะครับทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามบ้านไผ่นะครับหวัง เอาละครับหนุ่มเซเว่นยังได้อยู่เอาขาโอ้โหไม่ได้นะครับ ที่สืบขาไขว้เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่ครับคนนี้แหละครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับ เป็นนายห้อยนะครับนายห้อย เอาครับเอาเจ้าเอเข้ามาหนุ่มเซเว่นโอ้โหนะครับ ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เก่ง ในเหลี่ยม ทุกอย่างนะครับ เจ้าเอไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมหลังเท้าแปรปอกเดียวเหลี่ยมหัวเหลี่ยมเข่า เป็นนักกีฬา เดินสายอีกคนหนึ่งนะครับที่เจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับ เป็นถือว่านักกีฬาที่ ไปเดินสายในกรุงเทพป่าพม่ามาเยอะนะครับ โดยเฉพาะเน็ตสูงเมตร 70เนี่ย เจ้าเอจะเป็นตัวที่ค้ำฟาดเตะนะครับค้ำเตะ เป็นตะกร้อดีอีกคนหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไปประกอบธุรกิจเป็นนายห้อยนะครับ เจ้าเอเสิร์ฟมาเอาโอ้ยเรียบร้อยเข่าหยอด เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งโอ้โห 6-10นะครับ เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ16นะครับเจ้าเอยังนำอยู่นะครับ เอาเสิร์ฟเอาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเป็น 11-6นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเรียบร้อย ลูกเดียวเกมนะครับ เอาเปิด1 2เอาเข้าไปเอาเจ้าเอว่าไงเจ้าเอยังได้อยู่เอาเจ้าเอเข้ามาหยอดโอ้โห เข้าหยอดนะครับ เรียบร้อยครับผลการแข่งขันอยู่ที่เอเอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-6 นะครับ